ยิ่งฟังซอฟต์พาวเวอร์นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะไปฟังกันดรสมเกียรติอ่อนวิมลกับ พี่สุทธิชัยหยุ่นนะครับ จริงๆเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เราเข้าใจผิดหมดเลยไม่ใช่กิมมิคไม่ใช่อีเวนต์เลยนะ
อ่า
ซอฟต์พาวเวอร์มันตรงข้ามกับฮาร์ดพาวเวอร์มันตรงข้ามกับพลัง ทางสงครามของสหรัฐอเมริกา
ฮะ
ศาสตราจารย์ทางฮาร์วาร์ดเนี่ยชัดเจนมากซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเช่นเช่นประเทศไทยเนี่ยนะครับมันมีสมสยามรอยอะไรสยามเมืองยิ้ม มันมีความนุ่มนวลมีวัฒนธรรมดีงามทั้งประเทศเป็นมวลรวมเนี่ยใช่
ฮะ ฮะฮะ
แต่ไม่ใช่ผ้าขาวม้าไม่ใช่ผ้าขาวม้าผมยืนยันนะไม่ใช่เสื่อกระจูดด้วยนะไอ้นี่มันกิมมิคนะแล้วการจัดสงกรานต์เนี่ยนะมันก็เป็นอีเวนต์มันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของวัฒนธรรม
ฮะ ฮะ อืม
แต่มันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ผมยืนยันนะว่าที่เดินเนี่ยผิดหมดนะนี่พูดในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการติดตามซอฟต์พาวเวอร์ของวุฒิสภานะ
อืม ที่
มันผิดหมดเลย
ที่วิจารณ์อย่างเนี้ยเพราะว่าเราเป็นฝ่ายสมาชิกสภานิติบัญญัติหรือเปล่าเขามองในเชิงของฝ่ายบริหาร ว่าเขาต้องไป connectivity จำ connection อ่าเพื่อที่จะดึงคนมาลงทุนไปเอ่อเปิดประเทศเราต้องไปหาคนข้างนอกไม่ใช่เรานั่งอยู่หน้าร้านเราเราต้องไปหาจากต่างประเทศเข้ามาเรามองกันคนละมุมแบบนั้นเปล่า
ไม่ไม่ครับผมผมผมเห็นด้วยนะแต่ท่านนายกต้องเปลี่ยนมาเป็นผู้แทนการค้าครับ
อืม
ท่านต้องทำหน้าที่รัฐมนตรีพาณิชย์แทนท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมอ่ะ
อืม
ไม่ใช่นายก
ครับ
นายกเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านเข้ากระทรวงการคลังไปสองครั้งเองนะ
อืม
ดิจิตอลวอลเล็ตท่านยังทำไม่เสร็จเลยตกลงเอาไง
อืมฮึ
แม้แต่ผมค้านเนี่ยนะตกลงท่านจะเอาไงเพราะผมเนี่ยเสนอให้เปลี่ยนเงินห้าแสนล้านที่กู้เนี่ยไปสร้าง อื่นๆเยอะเลยเช่นไปช่วยคน ที่เดือดร้อนยากจนนะอยู่ในบัตรพลังเอสวัสดิการแห่งรัฐสิบสี่ล้านคนเนี่ยนะแจกเดือนละพันเลยนะครับให้หมื่นสองแล้วแจกเลยนะแล้วเอาไปใช้ร่วมกับโครงการคนละครึ่งเม็ดเงินจะหมุนเวียนทันทีชาวบ้านมีสิบสี่ล้านคนได้เงินเดือนละพันไปบวกกับรัฐสนับสนุนร้านข้าวแกงก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ผักปลาน้ำมันพืชข้าวสารได้ขายลดครึ่งราคาหมดเพราะรัฐเข้าไปช่วย
ครับ
เอส เอ็ม อี ก็หมุนเวียนทันทีนะครับอันนี้อันนี้พูดเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องนะ
อืม
ส่วนการไปขายเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันเป็นการเดินทางระยะกลางยาว
อืม
วันนี้ท่านนายกต้องกลับมาแก้ปัญหาระยะสั้นก่อน